ตามพระบาลีที่ว่าเอกังมหาภูตังปฏิจจตโยมหาภูตา แปลว่ามหาภูตสาม อาศัยมหาภูตหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น มหาภูตสามอาศัยมหาภูตหนึ่งมหาภูตหนึ่งอาศัยมหาภูตสามมหาภูตสองอาศัยมหาภูตสอง ในคัมภีร์มหาปัฏฐาน เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับมหาภูตทั้งสี่ก็ย่อม ได้โวหารได้ชื่อว่าอุปาทายรูปด้วยเพราะไปอาศัยเขาว่า ตกลงได้สองชื่อชื่อมหาภูตด้วยชื่อว่าอุปาทายรูปด้วย อุปาทายรูปหมายความเป็นรูปที่ไม่อาจจะเกิดได้ตามลำพังถ้าไม่มีมหาภูตรูปเป็นที่รองรับ อย่างนี้นะท่านได้ยินเสียงผมเนี่ยนะ นะครับเสียงมันต้องเป็นไปกับมหาภูตรูป หรือว่าลืมตาเห็นภาพอะไรอยู่ในเวลานี้ ภาพที่ท่านเห็น ก็เนื่องอยู่กับมหาภูตรูปไม่ใช่มหาภูตรูปนะแต่มันเนื่องอยู่กับมหาภูตรูป เพราะภาพเนี่ยเป็นสี เป็นสันฐาน ถ้าไม่มีมหาภูตรูปสีสันฐานนี้ไม่ปรากฏ เสียงที่กำลังได้ยินเนี่ยชัดเจนดีแล้วนะครับไป ด้วยกันกับมหาภูตรูปแต่เสียงไม่ใช่มหาภูตรูปเพียงแต่อาศัยมหาภูตรูปเสียงเป็นอุปาทายรูป ทีนี้ถ้าข้อกำหนดว่ามาชื่อว่าอุปาทายรูปเพราะว่าเป็นรูปที่อาศัยมหาภูตรูปไอ้ตัวมหาภูตรูปมันก็อาศัยกันนะ ธาตุดินก็อาศัยธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ธาตุน้ำก็อาศัยธาตุดินธาตุไฟธาตุลม อย่างนี้เป็นต้นธาตุใดธาตุหนึ่งอาศัยธาตุสามที่เหลือ ธาตุสี่ไม่ได้แยกกันอยู่ต่างหาก ไม่ได้แยกอยู่ต่างหาก ต้องอยู่ด้วยกันมีธาตุใดธาตุหนึ่งจะต้องมีธาตุสามที่เหลืออยู่ในที่นั้นเสมอ นะเป็นอันว่าแต่ละธาตุอาศัยธาตุสามที่เหลือเพราะฉะนั้นแต่ละธาตุก็ต้องเป็นอุปาทายรูปด้วย เป็นอย่างนี้นะครับ เอายังไงท่านี้ เฉลยว่าอ่านี่เมื่อเป็นอย่างนี้มหาภูตสามเหล่านั้นก็ย่อมถึงความเป็นอุปาทายรูปด้วยละสิเพราะอาศัยมหาภูตรูปหนึ่งเป็นไป นะ เฉลยว่าข้อนี้หาได้เป็นอย่างที่ว่านี้ไม่เพราะการจะได้ชื่อว่าเป็นอุปาทายรูปนั้นย่อมสำเร็จแก่รูปที่อาศัยมหาภูตมหาภูตแต่อย่างเดียวเท่านั้น ส่วนรูปใดอาศัยมหาภูตด้วยตนเองถูกรูปธรรมอื่นๆอาศัยด้วยรูปนั้นหาชื่ออุปาทายรูปไม่ อ่าข่าวนี้ได้คำอธิบายที่ชัดเจน หลักแหลมควรแก่การตระหนักใส่ใจ ว่าอุปาทายรูปเป็นประเภทรูปที่อาศัยเข้าท่าเดียว แต่รูปใดนะ ตัวเองอาศัยเขาก็จริงแต่ว่าถูกอาศัยหรือเป็นที่อาศัยของเขาด้วย รูปนั้นไม่ใช่อุปาทายรูปก็ได้แก่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอาศัยกันก็จริงแต่ว่า ถูกอาศัยหรือเป็นที่อาศัยของรูปธรรมอื่นๆเพราะฉะนั้นจึงไม่ชื่อว่าอุปาทายรูป นะครับอุปาทายรูปนะมีแต่ประการเดียวคืออาศัยเขาท่าเดียว เพราะฉะนั้นมหาภูตรูปทั้งหลายแม้ว่าแต่ละอย่างแม้ว่าเป็นไปอาศัยมหาภูตรูปที่เหลือเกี่ยวกับธาตุสี่เหล่านั้นเป็นไปอาศัยกันและกัน มันเป็นอาศัยกันและกันจริงๆนะอย่างในนิสยปัจจัยจัตตารโรมหาภูตา อัญญมัญญังนิสยปัจจเยนะปัจจโยมหาภูตรูปสี่ย่อมเป็นปัจจัย โดยนิสยปัจจัยซึ่งกันและกันคือเป็นปัจจัยโดยเป็นที่อาศัยซึ่งกันและกัน ถึงกระนั้นก็ย่อมไม่ได้ชื่อว่าอุปาทายรูปเหตุเพราะขัดข้องด้วยการที่ตนถูกรูปธรรมอื่นๆอาศัยนั่นเทียว ส่วนรูปธรรมที่เหลือจากมหาภูตรูปสี่มีปสาทรูปเป็นต้น อย่างประสาทตาประสาทหูอะไรของเราเนี่ยนะมันไม่ใช่ มหาภูตรูปนะครับ พวกนี้เพราะเหตุที่เป็นไปอาศัยมหาภูตรูปอย่างเดียวมิได้ถูกอาศัยเลย เพราะฉะนั้นก็ย่อมได้ชื่อว่าอุปาทายรูปจะนี้เลย เนี่ยเป็นอย่างนี้นะ เหมือนคนเป็นพ่อแม่นะนะครับปกติก็ ลูกก็อาศัยเป็นที่อาศัยของลูกลูกตัวเองต้องเลี้ยงลูก แม้บางทีตัวเองจะอาศัยลูกวานให้มันช่วยทำนั่นทำนี่บ้าง ให้ก็เถอะนะครับ แต่ว่าปรากฏว่า ลูกนะเอาแต่อาศัยตัวตัวอย่างเดียว ตัวเองไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะถูกอาศัยด้วยอาศัย และอาศัยลูกเขาด้วยเพราะฉะนั้นจึง นับว่าเป็นอะไรนะเป็นเป็นที่อาศัยนั่นแหละ อาศัยเขา ไอ้ความสำคัญนะอยู่ตรงเป็นที่อาศัยนั่นแหละ นะครับ ข้อนี้ฉันใด มหาภูตรูปสี่ ไม่ชื่อว่าอุปาทายรูปเพราะว่าความสำคัญอยู่ตรงที่เป็นที่อาศัยของ พวกอุปาทายรูปทั้งหลายตรงนั้นเป็นสำคัญ ความจริงนะนะ พ่อแม่ไม่ได้อาศัยลูกนะนะ พูดง่ายๆว่าไหว้วานเป็นครั้งคราวอย่างนั้นไม่เรียกว่าอาศัยนะ พ่อแม่นะอาศัยซึ่งกันและกันอืม นะไม่ได้เป็นมะเป็น ผู้อาศัยอยู่ที่ตรงนั้นเป็นสำคัญเมื่อเทียบกับลูกที่คอยแต่จะอาศัยตัวอย่างนี้แล้วนะครับก็เป็นอันว่าตัวเองเป็นที่อาศัยของลูกลูกลูกนั้นเป็นผู้อาศัย เนี่ยธาตุสี่นี้ก็ทำนองเดียวกันนะครับ คำอธิบายภาษาธารูปห้าต่อไปนี้นะ เพราะว่าอุปาทายรูปทั้งหลายนะครับเริ่มต้นก็ ภาษาธารูปแปลว่ารูปที่เป็นความเลื่อมใส ภาษาทะเนี่ยเป็นนามก็ได้นะครับแต่ว่าเวลานี้ เป็นรูป นะภาษาทะเป็นชื่อของศรัทธาศรัทธาภาษาโทเห็นไหมครับ ศรัทธาภาษาทะ เพราะฉะนั้นอย่าปนกันนะ อย่าปนกันพูดง่ายๆว่าชื่อเดียวหมายถึง นามก็ได้หมายถึงรูปก็ได้ ถ้าหมายถึงนามก็เฉพาะศรัทธา ศรัทธาเป็นความเลื่อมใสก็มีชื่อหนึ่งว่าภาษาทะ แต่พอแปลเป็นไทยๆเราก็แปลว่าประสาทพูดว่าประสาท นะพอใช้คำว่าประสาทคราวนี้ก็เพี้ยนต่อไปอีกนะ หมอนี่มันชักจะประสาทขึ้นทุกวันอะไรนี้กลายเป็นงั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นภาษาไทยรูปที่ว่าต่อไปนี้ไม่ใช่เป็นไปในลักษณะนั้นนะ มีห้าอย่างคือจัก ภาษาทะจักขุ เราชอบพูดกลับกันว่าจักขุประสาทนะครับแต่ถ้ารักษาศัพท์ก็ภาษาทะจักขุ ภาษาทะโสตะภาษาทะคานะภาษาทะชิวหาภาษาทะกายะ จักขุประสาทโสตประสาทคานะประสาทชิวหาประสาทแล้วก็กายประสาท ก็ในที่ที่นี้ก็จักขุก่อนเนี่ยนะครับก็ในที่นี้บัณฑิตพึงพึงทราบประเภทของจักขุก่อน ว่ามีสองอย่างคือปัญญาจักขุตาปัญญากับและมังสะจักขุตาเนื้อ เพื่อความเข้าใจไม่สับสนในเวลาที่ไปอ่านคัมภีร์หรือว่าฟังธรรมเพราะเวลามีการ เปล่งเสียงเปล่งศัพท์ว่าจักขุออกมา มีความหมายหลายอย่างในที่นั้นในที่นั้นท่านจะหมายความว่ายังไงนะมันยังมีอีกนะครับ ในบรรดาจักขุทั้งสองอย่างนั้นปัญญาจักขุมีห้าอย่างคือพุทธจักขุสมันตจักขุ พุทธจักขุหนึ่งสมันตจักขุหนึ่ง ญาณจักขุหนึ่งทิพยจักขุหนึ่งธรรมจักขุหนึ่งนะ ในบรรดาจักขุห้าอย่างนั้นจักขุที่มาแล้วอย่างนี้ว่าอัตถสังโขอหังภิกเวพุทธจักขุนาโลกังโวโลเกนโตสัตเตอปรชักเขปยานทุวิญญาปเย แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลายเราเมื่อตรวจดูโลกด้วยพุทธจักขุนะตอนที่ ตกลงปรงพระทัยว่าต่อไปนี้จะแสดงธรรมโปรดสัตว์นะ ไม่ยังไม่ตกลงปรงพระทัยตรวจดูสัตว์ก่อนนะฮะ ตรวจดูด้วยพุทธจักขุก็ได้เห็นแล้วซึ่งสัตว์ผู้มีทั้งหลายผู้มีกิเลสเป็นดุจธุลีในดวงตาน้อย นะดวงตาในที่นี้ก็หมายถึงปัญญากิเลสเป็นดุจธุลีสร้างความ นะฝ้าฟางให้แก่ตาปัญญา สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นนะนะมีกิเลสเป็นดุจธุลีอย่างนี้น้อยคือมีกิเลสน้อย ไปญาณ ข้อความซ้ำตลอดจนกระทั่งเห็นแล้วซึ่งสัตว์ทั้งหลายผู้มีกิเลสเป็นดุจธุลีในดวงตามากจนกระทั่งผู้อาจโปรดให้รู้ได้ยากถ้ามีกิเลสเป็นดุจธุลีในดวงตาน้อยก็สามารถจะโปรดให้รู้ได้ง่าย ดังนี้เป็นต้นชื่อว่าพุทธจักขุ ซึ่งพอเจอเจอแต่ธรรมที่ลึกซึ้งนะ ทวนกระแสกิเลส อ๋อนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนนี้ตกลงปรงพระทัยแล้วจะแสดงธรรม นะครับแล้วก็มาตรวจดูสัตว์อีกที ธุลีที่ว่าพุทธจักขุที่ว่าในที่นี้ คืออะไรก็พุทธจักขุนี้คือพระอินทร อินทริยปโรปริยัตญาณแปลว่าพระญาณที่รู้ความยิ่งความหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย และพระอาสยานุสยญาณพระญาณที่รู้อนุสัยและธรรมที่อาศัยของสัตว์ทั้งหลายนั่นเอง มีพระญาณของพระพุทธเจ้าอยู่หกญาณ อะไรบ้าง อินทริยปโรปริยัตญาณ อาสยานุสยญาณ สัพพัญญุตญาณอารอารณอา อะไรอนาวรณญาณ แล้วก็มหากรุณาสมาปัตติญาณ แล้วก็ ยมกะปาติหาริยญาณ รวมแล้วหกเป็นพระญาณที่ไม่สาธารณะด้วยสาวกทั้งหลาย แม้ว่าเป็นผู้ยอดเยี่ยมด้วยปัญญาอย่างพระสารีบุตรก็ตาม อันนี้เป็นพระญาณของพระสาวกโดยแท้ ท่านทั้งหลาย จะเห็นว่าเวลาที่ใช้บำเพ็ญบารมีสำหรับพระโพธิสัตว์ผู้ได้รับการพยากรณ์นะนะ จะมีเศษอยู่อย่างนี้เสมอว่าแสนกับ สี่อสงไขยกับอีกหนึ่งแสนกับแปดอสงไขยกับอีกหนึ่งแสนกับสิบหกอสงไขยกับอีกหนึ่งแสนกับ ทำไมต้องมีเศษ ขอให้ทราบว่าเศษนั่นคือเวลาที่ใช้บำเพ็ญบารมีเพื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เท่ากัน การบำเพ็ญบารมีเพื่อจะเป็นพระอรหันต์ใช้เวลาเท่ากันคือแสนกับ และเวลาที่เหลือนอกนั้น นะซึ่งต่างกัน สี่อสงไขยแปดอสงไขยสิบหกอสงไขยนี่เพื่อการได้พระญาณที่ไม่สาธารณะ ตรงนี้ต้องบ่มต่างกัน สักว่าจะทำลายกิเลสให้ หมดไปนะนะครับพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ ทั้งหลายเหล่านี้จับตั้งแต่ได้รับการพยากรณ์เท่ากัน แสนกัป นอกนั้นเป็นความยอดเยี่ยม ของปัญญาที่พิเศษไปกว่าอรหัตตมรรคญาณที่ทำลายกิเลส ในแก่พระญาณหกนี่เองนะครับ ในบรรดาหกอย่างนั้นนะครับคำว่าพุทธจักขุเนี่ยนะครับหมายเอาอินทริยปโรปริยัตตญาณ นะทำไมถึงหมายเอาอย่างนี้นะเพราะว่าตรวจดูก็เพื่อ ที่จะไปแสดงธรรมโปรดให้ถูกกับอัธยาศัยถูกกับกิเลสถูกกับปัญญาของเขาว่าการนี้จำเป็นต้องใช้ญาณนี้คืออินทริยปโรปริยัตตญาณ แปลว่าญาณรู้ถึงความยิ่งความหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย ว่าคนนี้มีอินทรีย์อินทรีย์ในที่นี้คือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาอินทรีย์ห้า คนนี้มีอินทรีย์อ่อนคนนี้มีอินทรีย์กล้านี่อย่างนี้ อันนี้ต้องรู้ก่อน ไม่งั้นแสดงธรรมไม่เหมาะแก่อินทรีย์เขาก็จะตรัสรู้ธรรมไม่ได้ นะครับต้องมีญาณนี้นะ <coughs> ความยิ่งความหย่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ แล้วก็อาสยานุสยญาณอีกนะครับญาณพระญาณที่รู้อนุสัย และอาศัยอนุสัยในศาสดาไหนๆในโลกก็ไม่อาจจะประสิทธิ์ประสาทได้ และถ้าหากว่าละอนุสัยไม่ได้ก็หยุดยั้งสังสารวัฏไม่ได้การที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศ พระศาสนาของตนเป็นเหตุให้สัตว์ หยุดเวียนว่ายตายเกิดได้ก็เพราะว่าทรงรู้ อะไรนะกิเลสไปถึงชั้นอนุสัยนี่เอง ก่อนหน้านั้นก็มีศาสดาในลัทธิอื่นเกิดขึ้นมากมาย ก็อนุศาสตร์ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละกิเลสทั้งหลายเหมือนกัน แต่ว่าละยังไงก็ไม่ถึงอนุสัย อย่างดีก็แค่แค่ปริยุทธานะกลุ่มรม นั่นก็คือให้เจริญฌาน สำเร็จรูปฌานอรูปฌานแล้วก็ข่มพวกปริยุทธานะเอาไว้ได้ ไม่อาจจะ บัญญัติปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละอนุสัยได้เพราะอะไร เพราะไม่มีปัญญาแทงตลอดอนุสัย ไม่มีปัญญาอย่างรู้อนุสัย เพราะฉะนั้นข้อปฏิบัติในลัทธิอื่น จึงไม่ได้เป็นไปเพื่อหยุดสังสารวัฏ ระงับยับยั้งสังสารวัฏแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ทีนี้เวลาจะประกาศศาสนาประกาศประกาศพระศาสนา ทรงประกาศพระศาสนาด้วยการเห็นแก่ประโยชน์อย่างยิ่งของสัตว์ คือความหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดหยุดสังสารวัฏเพราะฉะนั้นจะต้องทรงกำหนดปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละอนุสัย การจะกำหนดได้อย่างนี้นะครับก็ต้องมีญาณ ที่รู้อนุสัยเกิดขึ้นซะก่อน รอบคอบในเรื่องนี้ซะก่อน นี่เป็นพระญาณที่สำคัญ อาศัยก็เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเออ ต้องปฏิบัติอย่างเงี้ยละอนุสัยได้ แต่ว่าอาศัยของสัตว์ไม่เหมือนกันอาศัยมีสองอย่างคือทิฏฐิ นะทิฏฐิสองอย่างสัสสตทิฏฐิกับอุจเฉททิฏฐิ สัสสตทิฏฐิคือความเห็นผิดว่ายั่งยืน อุจเฉททิฏฐิก็ความเห็นผิดว่าขาดสูญ ใครมีอาศัยอย่างนี้อยู่ในใจนะ ท่านทั้งหลายอย่านึกว่าไม่ได้แปลกอะไรกันนะ อุจเฉททิฏฐินั้น มีไอ้ความเป็นไปในจิตอย่างหนึ่ง สัสสตทิฏฐิมีความเป็นไปในจิตอย่างหนึ่ง มองโลก ไม่เหมือนกัน คนอุจเฉททิฏฐิมีอิอุจเฉททิฏฐิเป็นอาศัยก็มองโลกไปอย่างหนึ่ง ถ้ามีสัสสัสตทิฏฐิเป็นอาศัย ก็มองโลกไปอย่างหนึ่งอาศัยแปลว่าที่อาศัยในในที่นี้ ไม่เหมือนกันพูดง่ายๆว่าจะมีรสนิยมไม่เหมือนกันฟังง่ายๆอย่างนี้ไปก่อนก็แล้วกัน นะเพราะฉะนั้นเมื่อจะแสดงธรรมก็ต้องให้เหมาะกับรสนิยม <laughs> หรือว่า ทวนกระแสรสนิยมมากกว่านะเพราะว่าทิฏฐิเป็นของไม่ดี <laughs> นะนั่นแหละจึงจะสำเร็จประโยชน์ได้ คนสัสสตทิฏฐินะท่านทั้งหลายจะเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะถ้าหากว่ามีกำลังหน่อยมันก็จะเห็นชัดว่าเป็นอย่างนี้นะครับคือว่าทำอะไรต่ออะไรนะครับจะทำด้วยการเล็งเห็น ไอ้ผลประโยชน์ตอบแทนในวันข้างหน้าในวันต่อไป ตลอดจนกระทั่งชาติต่อไปภพต่อไปโน่นเป็นสำคัญ ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับภพชาติต่อไปนั่นแหละ นะพวกนี้จะเห็นคุณค่าของคุณธรรมก็สักว่าศีล เพราะศีลจะเป็นเหตุให้เราไปสู่ภพหน้าที่สบาย อะไรทำนองนั้นจะคนมากเลยศรัทธา แต่ว่าพวกอุจเฉททิฏฐิจะทำอะไรนะก็ต้องการเห็นผลในปัจจุบันนะเป็นสำคัญไม่คำนึงภพหน้าชาติหน้า นะเป็นสำคัญเพราะว่าอัธยาศัยก็ไม่น้อมไปหาภพ ชาติต่อๆไปนี่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นจิตใจจะต้องต่างกันเมื่อจิตใจต่างกันอย่างนี้แล้วทำเทศนาที่เขาควรฟังมันจะเหมือนกันได้ยังไง ออกนอกเรื่องมากไป จักขุ อ่านี่แหละนะตกลงว่าพุทธจักขุนี่เป็นชื่อของพระอินทริยปโรปริยัตญาณ และพระอาสยา นุสยญาณรู้อาศัยและอนุสัยของสัตว์ จักขุที่มาแล้วอย่างนี้ว่าสมันตจักขุอุจจติสัพพัญญุตญาณัง มาใน กุตกนิกาโจรณิเทศท่านพระสารีบุตรว่าไว้ พระสัพพัญญุตญาณแปลว่าญาณที่รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าสมันตจักขุจักขุโดยรอบดังนี้เป็นต้นนะ คือเห็นทุกสิ่งทุกอย่างประสงค์อะไรจะต้องการจะรู้จะเห็นอะไรก็รู้ได้เห็นได้ นะนี่ชื่อว่าสมันตจักขุ จักขุที่มาแล้วอย่างนี้ว่าจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิจักขุเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วดังนี้เป็นต้นชื่อว่าญาณจักขุอทีแรกก็คือ คราวที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม ที่เรียกว่าปฐมเทศนาธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจบเทศนามัชฌิมาเกี่ยวกับมัชฌิมาปฏิปทาข้อปฏิบัติอันเป็นสายกลางลงเท่านั้นนะท่านโกณฑัญญะ ท่านก็ได้ ดวงตาเห็นธรรม อย่างนี้นะคราวนี้เทวดาที่ รู้เข้าก็เปล่งเสียงว่าจักขุ เกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วอะไรต่ออะไรนะครับอย่างที่เราฟังธรรมจักกัปปวัตตนสูตรแล้วก็ได้ยินคำนี้ อันนี้ชื่อ ดังนี้เป็นต้นชื่อว่าญาณจักขุจักขุคือญาณ จักขุที่มาแล้วอย่างนี้ว่าอัตสังโขอหังภิกเวทิเปนะจักขุนาวิสุทเทนะดูกระภิกษุทั้งหลายเราได้เห็นแล้วด้วยจักขุที่บริสุทธิ์ที่เป็นทิพย์ดังนี้เป็นต้นที่ชื่อว่าทิพจักขุทิพจักขุนี่เป็นอภิญญาตาทิพย์ จักขุที่มาแล้วอย่างนี้ว่าตัสมิงเยวาสเนวิรชังวีตามรังธรรมจักขุงอุทปาธิ ธรรมจักขุอันปราศจากธุลีอันปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแล้วณอาสนะนั้นนั่นเองดังนี้เป็นต้นชื่อว่าธรรมจักขุ แปลว่าจักขุเห็นธรรมก็ธรรมจักขุนี้ได้แก่มรรคญาณสามข้างต้นนั่นเอง มรรคญาณสามข้างต้นนั่นเอง ที่จริงก็เรียกว่าญาณจักขุนั่นแหละนะครับแต่ว่า ถ้าหมายเอาเฉพาะมรรคญาณสามข้างต้นเว้นอรหัตตมรรคญาณเสีย ก็จะเรียกว่าธรรมจักขุนะครับธรรมจักขุเกิดขึ้นแล้วแก่พระโกณฑัญญะก็คือท่าน ได้โสดาปัตติมรรคญาณ ก็ปัญญาจักขุทั้งห้าอย่างนี้มิได้ประสงค์เอาในรูปสังคหานี้เพราะไม่ใช่รูปธรรม พูดถึงจักขุเสียมากมายแล้วก็มาปฏิเสธว่าไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนั้นมันเป็นปัญญานะ ตาปัญญาไม่ได้ประสงค์เอาในที่นี้ แม้มังสะจักขุมังสะจักขุก็มีสองอย่างคือสสัมภาระจักขุจักขุที่เป็นไปพร้อมกับสัมภาระคือเครื่องประกอบ สัมภาระไม่แปลว่าเครื่องประกอบและปสาทจักขุจักขุประสาทนั่นเอง ในมังสะจักขุทั้งสองอย่างนั้นตกลงมังสะจักขุนะก็มีการแบ่งเป็นสองนะ คือสสัมภาระจักขุกับ ปสาทจักขุในมังสะจักขุสองอย่างนั้นก้อนเนื้อที่ตั้งอยู่ในเบ้าตา เบื้องล่างตัดตอนด้วยกระดูกเบ้าตาเบื้องบนตัดตอนด้วยกระดูกคิ้วข้างทั้งสองตัดตอนด้วยขอบเบ้าตาภายในตัดตอนด้วยมันสมองเพราะมันไปจดถึงมันสมอง ภายนอกตัดตอนด้วยขนตา ถ้าว่าโดยสังเขป คำว่าตัดตอนตัดตอนก็คือขอบเขตนั่นเอง ถ้าว่าโดยสังเขปได้แก่เครื่องสัมภาระสิบสี่อย่าง คือธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนั่นแหละ วันนะก็คือสีคันธะก็คือกลิ่น รสะก็คือรสและโอชาอีกหนึ่ง นะโอชาชื่อพวกนี้เป็นชื่อรูปธรรมท่านทั้งหลายก็จะทราบไปตามลำดับ นี่แหละเป็นเครื่องประกอบของสสัมภาระจักขุ เพราะว่าไม่ได้หมายเอาอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเดียว หมายเอาทั้งหมดมารวมที่รวมกันอยู่ และก็น้ำสัมภวะน้ำหล่อเลี้ยงหนึ่ง ก็คือธาตุสี่นั่นแหละนะครับแต่ว่ามีอาการพิเศษ นะมากด้วยอาโปเป็น เครื่องหล่อเลี้ยงทำให้ตานั้นชุ่ม สันฐานหนึ่งเนี่ยสันฐานก็สวดทรงชีวิตหนึ่งภาวะหนึ่ง กายประสาทหนึ่งจักขุประสาทหนึ่งถ้าว่าโดยพิสดารก็มีสิบสี่สิบสี่เพราะสิบอย่างเหล่านี้คือธาตุสี่วันนะหนึ่ง กันธะหนึ่งรสะหนึ่งโอชาหนึ่งสันฐานหนึ่งน้ำสัมภวะหนึ่งดังนี้นั้นมีสี่สมุฏฐาน นอกนั้นมีไม่ครบสี่สมุฏฐาน ท่านพูดไปก่อนเราฟังแค่นี้เราไม่รู้เรื่องหรอกแต่ขอให้ทราบว่าอย่างนี้แหละคือสสัมภาระจักขุ ในที่นี้ ความว่าภาษาทจักขุพร้อมทั้งเนื้อเยื่อทั้งหมดที่ตั้งอยู่ในเบ้าตานั่นเองชื่อว่าสสัมภาระจักขุนะหมดเลย นะเรียกว่าตาหมด เป็นจักขุที่เขากล่าวถึงกันอย่างนี้ว่านี่ไงตาขาวตาดำตาใหญ่ตาเล็กเป็นต้น เนี่ยคนนี้ตาขาวคำว่าตาขาวไม่ได้แปลว่าขี้ขลาดนะครับคือว่ามันเป็นตาเป็นก้อนเนื้อจริงๆนะครับตาดำตาใหญ่ตาเล็ก ตาดำมีได้นะครับเขายังมีตาเขียวอีกไงเวลาโกรธ <laughs> แต่ว่าหมายถึงสสัมภาระจักขุทั้งนั้นนะครับ เป็นก้อนเนื้อที่มีเส้นเอ็นผูกยึดติดติดอยู่ภายในเบ้าตา